มิโตมะ มิโตมะโอ้โหเลี้ยงผ่านมาง่ายๆเลยครับมิโตมะยังมาอยู่มิโตมะมีโอกาสกระชากหลุดเดียวแล้วก็ยิงโอ้โห 1-0 เลยครับราย
สุริยานให้มาที่มิโตมะมิโตมะลากตัดเข้ามามิโตมะ ลองปั่นตรงนี้ 1-0 ครับโอ้โห ขึ้นนำครับ
มิโตมะ มิโตมะจะใช้ความเร็วหนีครับโอ้โห มีเหลืองเหมือนกันนะครับเนี่ยผู้สินควักมาแล้ว
ให้มาที่มิโตมะมิโตมะ จะพยายามพลิ้วหนีครับมิโตมะต้องเลี้ยงหนีก่อนมิโตมะ มีโอกาสแล้ว ลูกนี้แตะจังหวะสุดท้ายได้ดีครับได้เป็นลูกเตะมุมไม่เอาแล้วครับมิโตมะมาอีกแล้วครับคารุมิโตมะข้างในมีไม่ดีดครับมิโตมะดึงจังหวะรอ
เปลี่ยนมาทางซ้ายนี่มิโตมะตัดเข้ามาหลุดมาแล้วครับหาช่องแล้วหาจังหวะยิงลูกนี้เป็นประตูขึ้นนำครับ
สิทธิ์ออกซ้ายมิโตมะกระชากมาอีกทีครับมิโตมะเจอเบียดร่วงลงไปครับ
ก็โอกาสของไบรตันมาโดยมิโตมะจีใส่โฟร์หน้าผ่านได้โอ้ผ่านแล้วโยกหาช่องจนเจอแต่โอ้โห
มิโตมะอีกที เริ่มจะโดนดูแล2คนแล้วนะครับมิโตมะนี่เอเดอร์สันก็ต้องมาช่วยบล็อกด้วย แต่แหวกอีกครับมิโตมะมิโตมะยังเปิดได้เอาสอดมาถึง
เริ่มต้นก็สัมผัสบอลทั้งคู่แล้วมิโตมะหลุดมาแล้วยิงลูกนี้เป็นประตูเลยครับโอ้โห
ลุมา ได้หักเข้ามามิโตมะได้ยิงครับเอาละครับมาไล่เหมือนกันครับ ไบรตันไล่มาครับ
พลิกอีกแล้วครับมิโตมะโอ้โห มิโตมะหนีอเล็กซานเดอร์อาร์โนมาได้กระชากด่านที่2เป็นมาทิปครับ โอ้แล้วไบรตันดักได้ลักษณะเหมือนในช่วงครึ่งแรกครับป้ายมามิโตมะเกี่ยวขวายิงขวาลูกนี้แล้วจิ้มลูกโอ้ธงมาเปล่าธงไม่มาก็ 1-0 แล้วครับ
มิโตมะ มิโตมะ ล็อกเข้าซ้ายกระชากลุดเข้าไปครับโดนจิ้มทิ้งไปก่อนโอ้โห
ซ้ายมิโตมะกระชากมาอีกทีครับมิโตมะมิโตมะโอ้ใช้ความเร็วฉีกมาได้มิโตมะแล้วยิงดีดไม่ตรงกรอบโอ้โห
มิโตมะได้จี้แล้วครับมิโตมะเข้าขวาล็อกเข้าซ้ายแล้วก็จังหวะนี้โอ้โห
มิโตมะครับกระชากขึ้นมามิโตมะตัดในเข้ามาครับ มิโตมะมองหาตัวขยับแล้วให้
มิโตมะ1-1มิโตมะ กระชากถึงสลังด้วยดีมาตรงกลางแล้วยังไงสุดท้ายโอ้โห ให้มิโตมะก่อนครับมิโตมะมีโอกาสได้เปิดแล้วครับโยนเข้ากลางมาแล้วบอลสุดท้ายให้มาที่มิโตมะมิโตมะ จะพยายามพลิ้วหนีครับมิโตมะต้องเลี้ยงหนีก่อนมิโตมะ มีโอกาสแล้ว ลูกนี้แตะจังหวะสุดท้ายได้ดี มิโตมะ มิโตมะโอ้โหเลี้ยงผ่านมาง่ายๆเลยครับมิโตมะอยากมาอยู่มิโตมะให้มาใช้ความเร็วและเร็วกว่าด้วยครับมิโตมะทะลุแล้วยิงโอ้โห 1-0 เลยครับร้ายจริงๆครับการโซโล่เดียวของมิโโตมะจังหวะนี้ครับ ให้มิโตมะเสียเวลาไปหน่อยครับแต่ยังได้อยู่ลากเชี่ยวหามิโตมะล็อกเข้าซ้ายแล้วก็ยิงเสาแรกโอ้โหยังขวางได้อยู่ครับบอลจังหวะสอง
ถ่ายไปถึงทางซ้ายครับมิโตมะจีใส่อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับมิโตมะหลอกล่ออยู่เข้ามาเกี่ยวขวายิงขวาลูกนี้แล้วจิ้มลูกโอ้โทมาเปล่าโทไม่มาก็ 1-0 แล้วครับแบบนี้
เซโดมาถึงมิโตมะถึงเส้นหลังแล้วก็เลือกเปิดเข้ากลางมายังไงโล่ง
ทะลุไปข้างหน้าสวยครับมิโตมะไม่ล้ำหน้ามิโตมะ ล็อกเข้าขวามิโตมะเข้าซ้ายแล้วดีลูกนี้ติดบล็อกโอ้โห
กระชากไปถึงเส้นหลังครับเปิดลูกนี้มาแล้วขึ้นโหม่งโอ้โห
ให้มาทางซ้าย ครับมิโตมะโอ้โห มิโตมะหนีอเล็กซานเดอร์อาร์โนมาได้กระชากด่านที่2เป็นมาทิปครับ ถ่ายไปถึงทางซ้ายครับมิโตมะจีใส่อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับมิโตมะหลอกล่ออยู่เข้าขวาไม่มีช่องจะยิงสอด